สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับเจโรงสามเล่าในวันที่ 28 กรกฎาคม 2565 ครับ ครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ในรายการสถานการณ์การสู้รบกันในประเทศพม่าที่ได้เกิดการปะทะกันเป็นประจำนะครับ ครับ เรามาเริ่มกันที่มัณฑะเลย์นะครับ มุ่งหน้าขึ้นมาทางกะเรเมียวนะครับ ก็จะขึ้นมาทางอิราวดีนะครับ เพราะว่าฝ่ายกองทัพพม่าได้ขนเรือยักษ์ที่จะขนสินค้าเข้าไปทางประเทศจีนนะครับ ก็ได้มีการปะทะกันกับกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนชาว PDF ไล่ซุ่มโจมตีตามแม่น้ำต่างๆนะครับ ทำให้เรือยักษ์ของกองทัพพม่าได้เสียหายไปสามลำ และมีการวางทุ่นระเบิดและยิงจรวดใส่เรือของกองทัพพม่าที่มุ่งหน้าไปทางประเทศจีนนะครับ ก็ขึ้นมาทางแม่น้ำอิราวดี เพราะว่าฝ่ายกองทัพพม่ามุ่งหน้าออกมาทางมัณฑะเลย์นะครับ ก็มีสินค้ามากมายนะครับ และมีทางหยกและพลอยและมีทางทองคำนะครับ ที่อยู่ในเรือของกองพม่าที่จะขนไปทางจีนนะครับ มาในวันนี้ก็ถูกทางกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนซุ่มโจมตีตามแม่น้ำต่างๆ ทำให้เรือบรรทุกของกองทัพพม่าที่มุ่งหน้าออกมาในมัณฑะเลย์ได้จมหายในแม่น้ำ และมีทหารพม่าที่อยู่ในเรือนั้นก็ได้เสียชีวิตอีกสี่รายนะครับ ก็ได้จมหายไปตามแม่น้ำอีกเจ็ดกว่ารายนะครับ แต่ฝ่ายกองทัพพม่าได้ประสานงานให้ขนเฮลิคอปเตอร์มาตรวจสอบในพื้นที่เกิดเหตุ และเกิดการปะทะกันกับกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนนั้น ฝ่ายกองทัพพม่าก็ไม่สามารถตรวจสอบในพื้นที่ได้นะครับ ก็ได้มีฝ่ายกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนได้ซุ่มโจมตีอยู่ตลอดเวลานะครับ และฝ่ายกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนได้ประสานงานก็มีเรือยักษ์ของกองทัพพม่าได้ขนหยกและขนพลอยและทองคำต่างๆ ที่ในเรือยักษ์ไปส่งให้ทางประเทศจีนในวันนี้ ก็มีเรืออยู่ประมาณ 10 กว่าลำนะครับ ที่มุ่งหน้าขึ้นมาทางมัณฑะเลย์นะครับ เพราะว่าในแม่น้ำอิราวดีนะครับ ก็มีเรือบรรทุกยักษ์ของกองทัพพม่า ขนบรรทุกต่างๆ ขึ้นเป็นประจำทุกวันนะครับ ก็ในวันนี้ก็ได้ถูกกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนเข้าไปลักซุ่มโจมตีและยิงจรวดใส่เรือบรรทุกของกองทัพพม่าอยู่สี่ครั้งนะครับ ฝ่ายกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนที่ประจำการอยู่ในมัณฑะเลย์ประสานงานมาทางกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนให้เตรียมตัวและเตรียมกองกำลังซุ่มโจมตีเรือยักษ์ของกองทัพพม่าอยู่ในเวลาประมาณ 10 นาฬิกา 38 นาทีก็ได้มีเรือบรรทุกทหารพม่ามุ่งหน้าขึ้นมาทางมันดาเลย์ถึงมาในตอนนี้ก็ได้ถูกทุ่มยิงและยิงด้วยอาวุธเล็กต่างๆนะครับทำให้เรือของกองทัพพม่าได้จมลงตามแม่น้ำนะครับ และเวลาต่อมานะครับในเวลา 10 นาฬิกาก็ได้มีพี่น้องประชาชนที่มาตามเรือบรรทุกของกองทัพพม่านะครับ แต่เป็นฝ่ายกองทัพพม่าได้จับกลุ่มพี่น้องประชาชน 8 คนนะครับ เข้ามาประจำการในเรือและบังคับให้พี่น้องประชาชนออกมายืนบนเรือนะครับ ก็หวังว่ากลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนจะไม่ยิงนะครับ แต่กลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนได้ทราบข่าวล่วงหน้าแล้วว่าจะมีตัวประกันได้มารอกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนนะครับ แต่ก็ยังถูกยิงอยู่นะครับ แต่ฝ่ายกองทัพพม่าที่ได้ขนเสบียงอาหารอาวุธและยุทโธปกรณ์นะครับ อีกสองลำนะครับ ก็จะมุ่งหน้าไปทางตึงมะโกยนะครับ ก็ได้ถูกกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนยิงเช่นกันนะครับ ก็ทำให้เรือบรรทุกของกองทัพพม่าที่ขนอาวุธยุทโธปกรณ์และเสบียงอาหารที่จะไปเสริมให้แนวหน้าของกองทัพพม่าที่ตึงมะโกยนั้น ก็ได้ถูกกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนยิงจมแม่น้ำเช่นกันนะครับ ในวันนี้ก็ได้ถูกหลายพื้นที่นะครับ ได้ซุ่มโจมตีเรือของขบวนทหารพม่าตามแม่น้ำอิราวดีเป็นประจำอยู่ทุกวันนี้นะครับ ก็ถึงมาในเวลาประมาณ 10 นาฬิกา 31 นาทีนะครับ ก็ได้มีฝ่ายกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนได้ซุ่มยิงอีกสองครั้งนะครับทำให้ทหารพม่าได้เสียชีวิตในเรืออีกสองนายนะครับ ฝ่ายกองทัพพม่าก็ประสานงานกันให้ขนเฮลิคอปเตอร์เข้ามาลาดตระเวนและตรวจสอบในพื้นที่ที่ได้มีการซุ่มโจมตีและวางทุ่นระเบิดใส่เรือบรรทุกของกองทัพพม่า และมีทหารพม่าที่ประจำการอยู่ข้างๆอีน้ำมรบดี ข้างๆแม่น้ำอิราวดีนั้นก็ไม่สามารถออกมาได้ ก็ได้ถูกกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนดักยิงข้างหน้าและไม่ให้ออกจากค่ายนะครับ ก็มีการปะทะกันอยู่ 45 นาทีนะครับ กับกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชน แต่ฝ่ายกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนนะครับยิงจรวดใส่ค่ายของกองทัพพม่าอยู่ 5 ลูกนะครับทำให้ทหารพม่าในค่ายที่อยู่ประจำการได้เสียชีวิตอีก 2 นายและบาดเจ็บอีก 5 รายนะครับ กองทัพพม่านะครับที่ได้ออกมาก็ได้ถูกกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนเล่นงานอย่างหนักนะครับไล่ลาดตระเวนยิงตามถนนและตามพื้นที่ที่ออกมาประจำการตามพื้นที่ของทางลงมาทางกองสกายนะครับ ลงมาในพื้นที่ของอูนะครับ ก็ได้มีกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนก็ได้เข้าไปปะทะกับพม่าที่ประจำการตามค่ายนะครับแต่ฝ่ายกองทัพพม่าที่ประจำการและลาดตระเวนตามพื้นที่และในหมู่บ้านของพี่น้องประชาชนนะครับ มีกองทัพพม่า กองพล 737 นะครับ ก็ได้ถูกกองกำลังปกป้องพี่น้องประชาชนยิงตามต้นตาลนะครับ ก็ได้เสียชีวิตไปอีก 3 รายได้บาดเจ็บ 4 รายนะครับ ในพื้นที่ตรงนี้เพราะว่ามีกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนได้ประจำการเป็นประจำอยู่แล้วนะครับฝ่ายกองทัพพม่าที่ไม่รู้จักพื้นที่และไม่คุ้นเคยก็บุกรุกเข้ามาเจอกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนนะครับฝ่ายกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนก็ปลอดภัยดีนะครับได้รับบาดเจ็บอีก 2 รายนะครับไม่มีการเสียชีวิตครับในเวลานี้ฝ่ายกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนก็ได้ซุ่มโจมตีตามทางเข้าของคลองอูอยู่เป็นประจำนะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพพม่าที่จะมาเสริมกำลังในพื้นที่ของอูนั้นก็มีอยู่ประมาณ 15 รายนะครับก็ฝ่ายกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนทัพข่าวก็ได้ไปลักเล่นงานกองทัพพม่าที่มาเสริมกำลังในค่ายนะครับเพราะว่าจะแลกเปลี่ยนเปลี่ยนกันนะครับก็ได้ถูกกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนเล่นงานไปก่อนครับในเวลา 10:45 นาทีมีกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนได้ไปเหยียบหลักระเบิดของกองทัพพม่าที่หลักเอาไว้ 3 วันก่อนนะครับก็ได้เสียชีวิต 2 นายและรับบาดเจ็บอีก 8 นายเช่นกันนะครับกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนนั้นได้มีการถอนตัวออกในพื้นที่เรียบร้อยนะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพพม่าใช้เฮลิคอปเตอร์เข้ามาลาดตระเวนได้ยิงไปทุกทิศทุกทางตามเกษตรกรของพี่น้องประชาชนปลูกสร้างเอาไว้นะครับพี่น้องประชาชนที่มาทำการเกษตรกรนะครับได้วิ่งหนีกันในตามเกษตรกรก็ได้ถูกกองทัพพม่ายิงลงมาจากเฮลิคอปเตอร์ยิงใส่พี่น้องประชาชนที่กำลังวิ่งหนีอยู่นั้นได้รับบาดเจ็บอีก 2 คนนะครับแต่พี่น้องประชาชนนั้นก็ได้ส่งไปโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วฝ่ายกองทัพพม่ากล่าวหาว่ากลุ่มกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนนะครับยิงชาวบ้านนะครับจริงๆความใส่ร้ายป้ายสีของกองทัพพม่านั้นวางแผนล่วงหน้าจริงอยู่แล้วนะครับครับสำหรับเรื่องของการปะทะและยิงกันเป็นประจำในวันนี้นะครับผมขอยุติตรงนี้ก่อนนะครับขอขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังทุกท่านนะครับสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเลยนะครับจะได้ทราบข่าวที่ดีๆอัปเดตมาใหม่นะครับสวัสดีครับ